นะครับ
อ้าวคุณดาริส เสนธนู
อยู่ในสายนะครับจะมาพูดคุยเรื่องหนุ่มพังงาที่อยู่กินอยู่ทำงาน
อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ
ที่ ของตัวเองเนี่ยตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าปรากฏวันดีคืนดีที่ดินก็บอกว่าลุกล้ำเขตป่าจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวลองติดตาม
อืม ครับ สลามอะลัยกุมครับ
ครับวะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ครับคุณอับดุลฟะตาห์และคุณอับดุลนาซีครับผม
ครับ ครับฝนตกหรือเปล่าครับฝนตกหรือเปล่าเนี่ยได้ยินเสียงฝน
ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ในช่วง รุ่งที่ผ่านมาภูเก็ตก็อัลฮัมดุลิลละห์ได้ผลไป
ครับ
ในระดับหนึ่งครับผม
อ๋อนี่กลับภูเก็ตแล้วนะฮะ
ครับตอนนี้กลับมาถึงภูเก็ตแล้ว
ครับผม
ครับผมเรื่องราวเป็นไปมายังไงครับเล่าให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังหน่อยรวมไปถึงความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับ พี่น้องที่เป็นชาวสวนยางพังงาเนี่ยนะครับแล้วไปมาอ้าวที่ที่ตัวเองทำกินมาตลอดไปลุกล้ำ พื้นที่ ซะอย่างนั้นครับ
ครับ ผมตามที่ปรากฏเป็นข่าวนะเมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมานะครับที่ มีชาวบ้านไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมและก็ต่อผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับว่าให้ขอความเป็นธรรม ในการที่ถูกทางด้านอุทยานเนี่ยเข้ามา ทำการรื้อถอนสวน ยางพาราที่เป็นสมบัติของชาวบ้านที่อยู่ในหมู่ ที่ 1นะเป็นชาวบ้านที่อยู่หมู่ที่ 7 ตำบลบางวัน อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานะครับแต่ว่าในส่วนที่ดินที่มีปัญหาคืออยู่ในหมู่ที่1นะ ตำบลบางวันอำเภอคุระบุรี ในพื้นที่เดียวกัน โดยนะทางด้านผู้ที่ไปร้องเรียนนั่นก็คือคุณอนุทัศน์หรือว่าคุณบุครีปรีตานะได้ ไปร้องขอความเป็นธรรมจากศูนย์ดำรงธรรมว่าให้พิจารณาในการรื้อถอนที่ดิน พิจารณารื้อถอนทรัพย์สิน ที่ โดนทางด้านอุทยานแห่งชาติเนี่ยเข้ามานะครับก็ทางด้านได้เข้าไปกับทีมงาน มุสลิมเพื่อสันติสาขาภูเก็ตนะครับในการลงพื้นที่ไปดู ถึงที่ พื้นที่ดังกล่าวเลยซึ่งวันนั้นได้ไปเนี่ยไม่ได้เจอกับคุณบุครีเนื่องจากว่าคุณบุครีนี่ไปติดภารกิจที่กรุงเทพมหานครแต่ว่าได้เจอกับน้องชายก็คือคุณอภิชาติปรีตาแล้วก็ได้พาเราเข้าไปนะครับ ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนะก็มีประมาณ5 ไร่นะครับอยู่ติด บริเวณเชิงเขาซึ่งที่มาที่ไปก็คือสวนแห่งนี้ได้เป็นที่ เมื่อก่อนเนี่ยผู้เป็นพ่อคือนายสมาเอปีตาเนี่ยได้ ทำมาหากินในพื้นที่ดังกล่าวโดย เป็นเขาเรียกว่าทำสวนแบบผสมผสานนะฮะ
ครับ
ทำจนกระทั่งว่าเมื่อประมาณปี 2524 เนี่ย คุณสมาเอคือพ่อของคุณอนุทัศน์กับคุณอภิชาติเนี่ยได้เปลี่ยนจากการทำสวนผสมผสานมาเป็น ปลูกสวนยางพาราโดย ไปยื่นขอสงเคราะห์ กับกองทุนสงเคราะห์สวนยางพาราเนี่ยเพื่อเอาทุนมาในการปลูกยางจำนวน5 ไร่ซึ่งทางด้านกองทุนสงเคราะห์สวนยางเนี่ยก็ได้อนุมัติ นะและพร้อมทั้งได้ ให้เอกสารมานะว่าพื้นที่ดังกล่าวไม่ได้อยู่ในเขตห่วงห้ามใดๆทั้งสิ้นนะ ซึ่ง จนกระทั่ง เมื่อเวลาผ่านไปจากปี 2524 ที่ปลูกยางครั้งแรกจนกระทั่งมาถึงเวลาปี 2531 ทางด้านอุทยานแห่งชาติ ศรีพังงาได้ไปปักป้าย ว่าพื้นที่ตรงกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ของอุทยาน
ครับ
นะครับแล้วก็ทางจนทำให้ ผู้เป็นพ่อคือคุณสมาแอเนี่ยแล้วก็ลูกๆอะไรเนี่ยก็ถึงกับงงเพราะว่าตนเองได้ทำมาหากินมาก่อนที่จะพื้นที่ตรงนั้นประกาศเป็นพื้นที่อุทยานคือพูดง่ายๆว่าพื้นที่อุทยานเนี่ยมาประกาศหลังพื้นที่ดังกล่าว แต่ก็ทางด้าน แต่ก็ ทางด้าน ผู้เสียหายเนี่ยก็ไม่ได้จะติดใจอะไรก็ทำมาหากินปลูกต้นยาง รอบแรกเรื่อยมาจนกระทั่งเมื่อปี 53เนี่ยยางรอบแรกที่เคยปลูกครั้งแรกเนี่ยมันหมดอายุ ก็เลยไปขอกองทุนสวนยางครั้งที่สองกองทุนสวนยางก็อนุมัติงบให้มาปลูกยางจนกระทั่งว่าตอนนี้อายุยาง6
ครับ
ปีแต่ว่าเมื่อประมาณ
อืม
เมื่อกลางปีที่ผ่านมานะเมื่อประมาณ 5 มิถุนาเนี่ยทางด้านเจ้าหน้าที่อุทยานก็เข้ามาอีก พร้อมปักป้ายและก็พาเจ้าหน้าที่ที่จะทำการตัดสวนยางพาราทำลายทรัพย์สินดังกล่าวซึ่งทางด้าน คุณอภิชาติเนี่ยและก็คุณอนุทัศน์เนี่ยก็ได้ทำการ ยื่นหนังสือไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อให้เข้ามาตรวจสอบว่าเขากำลังโดนถูกอาธรรมครับผม
ครับ เอ๊ะตอนไปขอกู้มาทำ
ครับแล้ว
เมื่อ6 ปีก่อนเนี่ย เขา
ครับ
ไม่ได้ขอดูที่ดินเหรอฮะคือปกติจะกู้ไปทำสวนอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมีโฉนดที่ดินอะไรของตัวเองไม่ใช่เหรอแล้วเขาปล่อยกู้มาได้ไงถ้าเป็นที่ของอุทยานจริงฮะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าทางด้าน ทางด้าน คุณบุครีหรือว่าคุณอนุทัศน์และคุณอภิชาติเนี่ยมีหลักฐานยืนยันว่าทางด้านกองทุนสงเคราะห์สวนยางพาราเนี่ยเขาได้ทำการตรวจสอบ ทางด้านเอกสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าพื้นที่ดังกล่าวที่เขาอนุมัติในที่หนึ่งที่ใดเนี่ยต้องมีการสำรวจตรวจสอบว่าไปทับที่หรือเปล่าที่ถูกต้องหรือเปล่าหรืออะไรยังไงฮะซึ่งถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยไม่สามารถอนุมัติเป็นกองทุนมาให้ได้
ครับ
ซึ่
อ๋อ
งทางด้าน อุทยานเนี่ย ถ้าหากว่าจะ ตรวจสอบเนี่ยจะตรวจสอบคุณอนุทัศน์ หรือตรวจสอบผู้เสียหายไม่ได้จำเป็นจะต้องไปตรวจสอบทางด้าน กองทุนว่า
กองทุนด้วยอืม
ให้มายังไงถ้าพื้นที่ตรงนี้เป็นอุทยานจริงเพราะว่าทางด้านผู้เสียหายเนี่ยก็มีหลักฐานต่างๆนานาว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยได้ทำกินมาก่อนที่จะประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติด้วยซ้ำและรวมไปถึงภาพถ่ายทางอากาศที่มีการพบว่าปรากฏว่ามีการทำกินอยู่แล้วก่อนที่จะประกาศเมื่อปี 31นะ
ครับแล้วตอนนี้ เรื่องร้องเรียนมีความคืบหน้าไงบ้างครับ
ตอนนี้คือความคืบหน้าตอนนี้ล่าสุดนะก็คือทางด้านอุทยานเนี่ย ได้พยายาม จี้ ไปทางหน่วยงานต่างๆว่าสมมติไม่ใช่ว่าคุณอภิชาติเนี่ยที่ได้ทำกินตรงนี้ ไม่สามารถที่จะทำกินได้เนื่องจากว่าถ้าหากว่าเข้าไปใช้พื้นที่ดังกล่าว จำเป็นจะต้องเป็นผู้ที่เขาเรียกว่ายากไร้ฮะ มีรายได้ไม่เกิน 30,000 ต่อปีต่อคนแต่ อย่างไรแต่คุณอภิชาติและครอบครัวเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ยากไร้ตามกฎเกณฑ์ของจปท.แต่ทางด้านคุณอภิชาติก็ยืนยันว่าต้องเอาประเด็นแรกให้ได้ก่อนว่าพื้นที่ตรงนี้ถูกต้องหรือไม่ประเด็นการที่เป็นคนยากไร้นี่ไม่มีความจำเป็นเพราะถ้าหากว่าพื้นที่ดังกล่าวถูกต้องและชอบธรรมด้วยกฎหมาย
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่ทางด้านคุณอภิชาติและก็คุณอนุทัศน์เนี่ยเรียกร้องให้ทางหน่วยงานต่างๆซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ทำการยื่นหนังสือไปตามที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดศูนย์ดำรงธรรม
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงสำนักงาน รัฐมนตรี ส่งถึงหนังสือรัฐมนตรีประจำ สำนักงานนายกรัฐมนตรีนะก็ได้พยายามยื่นหนังสือซึ่งล่าสุดตอนนี้ก็คือทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดและก็กรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยได้ยื่นหนังสือส่งหนังสือเอกสารเร่งด่วน
ครับ
ไปทางอุทยานแห่งชาติให้ทำการชะลอในการรื้อถอนดังกล่าวจนกว่าจะมีการตรวจสอบอย่างถูกต้องและเป็นธรรมนะครับ
อ๋อ อ๋อก็คือรอดไปไม่ถูกตัดต้นยางนะครับ
คือต้องต่อสู้ในกระบวนการอีกเพราะว่าทางด้าน อุทยานแห่งชาติที่ยังคงไม่รื้อถอนคำสั่งที่
อืม
จะรื้อถอนนะแต่ทาง
ไม่ยอมชะลอ
ด้านผู้เสียหายเนี่ยพยายามยื่นหนังสือไปซึ่งกรณีนี้ทางด้านทนายนิยมตาเนี่ยก็ให้ทางมมส.ภูเก็ตเนี่ยก็เข้าไป ดูแล แล้วก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือในทางด้านสิทธินะก็เราดูจากหลักฐานทั่วไปเนี่ยที่ได้พบเจอก็คือเป็นที่ยืนยันได้ว่า ครอบครัวผู้เสียหายเนี่ยเป็น ผู้ที่ได้มีพื้นที่ตรงนี้อย่างชอบธรรมนะ
ครับ
อาจจะเกิดขึ้นจากการเข้าใจผิดในการออกแบบสำรวจพื้นที่ล่าสุดนี้หรือเปล่าก็คงต้องไปตรวจสอบตรงนี้นะฮะ
ครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้มูลนิธิมุสลิมเพื่อสันตินะครับ ในการทำงานช่วยเหลือด้านสิทธิมนุษยชนของพี่น้อง ในจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับคุณนฤทธิ์
ครับ
แสนธนูครับ